สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง Chicken Ghost ไก่ผี ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมวิดีโอนี้ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่อง ก็สามารถกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันเลยครับ Chicken Ghost นั้นหรือ Chicken God มันมีลักษณะเหมือนไก่ แต่มันสามารถยืนสองขาได้ มันนั้นมีลักษณะใหญ่พอๆกับมนุษย์เลย หน้าตาของมันนั้นน่ากลัวเลยทีเดียว ในวันที่ 13 มกราคม 2557 ได้มีชายคนหนึ่ง โพสต์ภาพสัตว์ประหลาดตัวนี้ พร้อมกับบอกว่า มีใครพอรู้บ้างไหมครับ ว่าตัวประหลาดตัวนี้มันคือตัวอะไร หลายคนก็บอกว่านี่มันเป็นการเฟกแต่หลายคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็บอกว่ามันนั้นคืออสูรกายหรืออะไรไปต่างๆนานา และสัตว์ตัวนี้เคยมีเรื่องเล่าณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เรื่องเล่ามันมีอยู่ว่า ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ได้ย้ายบ้านออกมาจากเมืองไปอยู่แถบชนบทเล็กๆ และเขานั้นก็ได้ซื้อบ้านแห่งนั้นเพื่อจะไปเป็นที่อยู่ของเขา เมื่ออยู่ไปได้สักพัก ในบ้านก็เริ่มมีเรื่องแปลกประหลาดขึ้น เมื่อไข่ของเขาที่ซื้อมาในการที่จะจัดเตรียมและอาหารนั้น มันได้เน่าเสียและบางลูกก็แตกและก็หายไปบ้าง และในบางคืนสมาชิกภายในบ้านก็ต้องตื่น เพราะว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างวิ่งในบ้าน และตื่นมาพร้อมกับบาดแผลที่เป็นรอยจิกรอยขีดข่วนอันน่าประหลาดใจทำให้สมาชิกในบ้านนั้นเริ่มไม่สบายใจ เขานั้นได้สำรวจบริเวณรอบๆบ้าน รวมถึงในตัวบ้านด้วย เมื่อเขาสำรวจได้ในระยะหนึ่ง เขาได้พบกับบ้านร้าง ที่ดูแล้วว่าเหมือนไม่มีใครอยู่มานับ10 ปีเลย เขาเลยได้ตัดสินใจเดินเข้าไปดูในบ้านร้างแห่งนั้น เมื่อเข้าไปแล้ว เขาต้องตกใจกับสิ่งที่เขาเห็น เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นจะมีทั้งซากสัตว์ปีก ไม่ว่าจะเป็นนกหรือไก่ และก็ไข่เน่าอีกมากมาย และไข่บางฟองนั้นก็แตก และบางฟองนั้นมันก็ยังสมบูรณ์ดี เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นมากมาย และเมื่อเขานั้นได้ไปสำรวจถึงชั้นที่สอง เขาก็ต้องพบกับสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคน แต่มีดวงตาสีแดงกร่ำและเต็มไปด้วยขน มันนั้นมีลักษณะเหมือนไก่ ทำให้พวกเขานั้นรีบวิ่งและหนีออกมาจากที่แห่งนั้น และอีก2 สัปดาห์ต่อมา เขาก็ได้ขายบ้านหลังนี้ ในราคาที่ถูกกว่าที่เขาซื้อมา และตอนนี้ครอบครัวนี้ก็เงียบหายไป ราวกับว่าเขานั้นไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์นี้อีกแล้ว อันนี้คือเรื่องราวที่เขาบอกว่า อาจจะเป็น Chicken Ghost ก็เป็นได้ และไม่นานต่อจากนั้น ในวันที่ 13 กันยายน ปี 2558 ได้มีชายนิรนามโพสต์ทวิตเตอร์และแปะรูปบางสิ่งบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับ Chicken Horse เอาไว้ และก็ไม่ได้เขียนข้อความอะไรไว้ แต่รูปนั้นจากที่ได้ดูแล้ว มันคือ Chicken Ghost อย่างแน่นอน จากรูปมันมีลักษณะเหมือนมนุษย์ไม่มีผิด มีลำตัวสูงใหญ่เหมือนมนุษย์ รูปนี้ทำให้เรารู้ว่ามันนั้นมีลักษณะแบบเดียวกับมนุษย์ไม่มีผิดเลย อันนี้ก็เป็นประวัติที่บ่งบอกว่า Chicken Ghost หรือ Chicken God นั้นอาจจะมีอยู่จริงก็เป็นได้ จากที่ผมได้ลองหาข้อมูลอีก มันนั้นมีลักษณะคล้ายกับอสุรกายร้ายในหลายๆประเทศในทวีปยุโรป รวมไปถึงบางประเทศในทวีปแอฟริกา ทำให้เรื่องเรื่องนี้นั้นยิ่งดูเหมือนว่ามันอาจจะมีจริง มันอาจจะมีมูลความจริงมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ อย่างเช่นในนิยายดังเรื่อง My Darling is Werewolf ก็มีปีศาจไก่โผล่ออกมาให้เห็นเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งไซอิ๋วศึกเทพอสูรกายสถานฟ้าก็มีปีศาจไก่หรือ Rooster Demon ปรากฏตัวให้เห็นในเรื่องไซอิ๋วเช่นเดียวกัน หรือถ้าเป็นในประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีคุณยี่ชิคเก้น ปีศาจไก่ถือกรรไกรของเขาอีกต่างหากด้วย หรือว่าเรื่องนี้มันจะมีจริงก็เป็นได้นะครับ และท่านผู้ชมล่ะ คิดว่า Chicken Ghost นั้นหรือ Chicken God มีจริงหรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือใครมีข้อมูลเกี่ยวกับไก่ปีศาจตนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และก็มีเรื่องจะมาประกาศให้ทุกท่านได้รู้ ถ้ามีคำถามอะไรแนะนำให้ทักไปที่เพจ นั่งเล่าเรื่องนะครับ ส่วนเบอร์โทรและอีเมลนั้น ขออนุญาตเอาไว้เป็นติดต่องานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้นั่งเล่าเรื่องได้มีช่องใหม่แล้วด้วยนะครับ ชื่อว่าช่อง P Post Walker เป็นช่องแนวที่ผมนั้นจะไปเล่นเกม และทำอื่นๆสนุกๆอีกมากมาย ถ้าใครอยากดูก็สามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ